โอเคขอบคุณค่ะ ศิลาวดีถึงแล้วนะคะ ค่ะ ล้างก่อนนะคะ จ๊ะเอ๋
ชั่นโรงแรมไหมคะในตัวแอปก็จะมีตาราง activity ทุกอย่างในโรงแรมนะคะแล้วก็ถ้าต้องการจะจองสปาหรือว่าสั่งอาหารหรือเป็นของใช้ในห้องก็สามารถกดสั่งจากในแอปได้เลยค่ะ
อ่าฮะ โอเคค่ะได้เดี๋ยวโหลดเลย
ชื่อแอปว่า Handigo ค่ะ
การวิชาขอโทษนะคะฟ้า
<laughs> ระวังนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
ตรงด้านล่างตรงนี้ของเราที่ทางลงไปนะคะจะเป็น ชายหาดแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ
ค่ะด้านล่าง
ที่ชายหาดใช่ที่ชายหาดก็จะมีกิจกรรมพวกพายเรือคายักเล่น paddle board snorkeling ตัวนี้ก็คือสามารถลงไปจอยได้เลยค่ะไม่มีการจอง
ลงไปจอยได้เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะจะมีแค่ของเราจะมีแค่ฟิตเนสอย่างเดียวต้องจองล่วงหน้าค่ะ
อ๋
เพราะว่าเราจำกัดคนเล่นไว้อยู่ให้
อ
ก็คือถ้าจะเล่นแบบ
เล่นทีละห้อง
paddle board ก็คือลงไปที่ตัวหาดตรงนั้นได้เลยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่
ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่คอย่ช่วยดูแลได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะจะมีทุกโรงในโรงแรมของเราจะแต่ละจุดจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ค่ะ
โอเค อยากลอง
แต่ถ้าอยากเล่นหรืออะไรก็โทรมาที่ล็อบบี้เพื่อเช็คหรือแชทมาเช็คก่อนก็ได้ค่ะว่าแบบวันนี้เล่นได้ไหมเพราะบางวันก็มีลมช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีลมค่ะ
อ่าฮะ แต่วันนี้ได้ไม่ได้ใช่ไหมคะเห็นได้ยิน
อ่า ใช่ค่ะวันนี้ลมแรงแล้วก็ถ้ามีลมก็คลื่นก็จะค่อนข้างแรงนิดนึง
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเล่นตอนเช้าอ่ะ จะสงบกว่าไหมคะหรือว่าต้องรอเช็ค
ตอน ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำขึ้นน้ำลงด้วย
อือหือ
ค่ะ <laughs> แล้วก็หน้าหาดของเราเป็นหิน
อ๋อ
ค่อนข้างนิดนึง
เวลาอยากไปเล่นนี่คือต้องโทรมาบอกให้เจ้าหน้าที่มารับไหมอ่ะ
ใช่ค่ะจากตัวห้องก็คือห้องอยู่ตรงด้านนี้ยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึง
อ้าวเกือบไปแล้ว
รอรถพี่แม่บ้านขึ้นก่อน
โอเค
นึกว่าถึงแถวนี้
ห้องก็คืออยู่ตรงด้านตรงหน้าเลย
วันนี้คนเข้าพักเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะเดือนนี้ค่อนข้างน้อย
หรอ นครแห่งนี้นั้น จะไปไหนจะต้อง แล้วทานอาหารเช้าล่ะคะ
<laughs> ห้องอาหารก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะสามารถเดินลงได้แป๊บเดียว
อ๋อ อ๋อห้องอาหารทางนี้
ห้องอาหารของเราเป็นสามชั้นนะคะ
สามชั้นต้องเปิดกี่โมงยังไงคะ
ใช่ ใช่ ก็คือชั้นล่างของเราจะเป็นเบเกอรี่แล้วก็มี coffee shop อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเปิดตั้งแต่8โมงถึง4โมงเย็น
ค่ะ 8 โมง4 โมงเย็นตอนนี้ปิดแล้ว
ใช่ส่วนชั้นสองจะเป็นห้องอาหารหลักทานอาหารเช้ากลางวันแล้วก็ดินเนอร์ค่ะจะเปิดตั้งแต่6โมงเช้าถึง5ทุ่มเลยค่ะ
5 ทุ่ม
ใช่ ถ้าต้องการทำความสะอาดห้องก็สไลด์อันนี้ได้เลยค่ะส่วนอันนี้คือห้ามรบกวนนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะรองเท้าถอดข้างในได้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ว้า วนะคะตึงตึงตึง โอเคค่ะ
คีย์การ์ดอยู่ตรงด้านนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเต้ยขออธิบายห้องนิดนึงนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
ตรงด้านในตรงสระว่ายน้ำก็ได้นะคะ
ไหนคะกระเป๋า
แล้วก็ของเราจะมี sandal ให้2คู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงด้านนี้จะมีเตารีดแล้วก็สเปรย์กันยุงนะคะ
ค่ะเตารีดสเปรย์กันยุง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเชิญดูห้องน้ำได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ในตัวห้องน้ำของเราจะมีเป็นอ่าง bathtub นะคะ
ค่ะ
ตัวอ่าง bathtub อันนี้ถ้ารอน้ำเต็มก็ประมาณ15นาทีค่ะ
15 นาที
ใช่ถ้าของเราจะมี bubble bath ขายอยู่ที่ซองละ300นะคะถ้าสนใจก็สามารถแชทมาบอกได้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ตรงด้านนี้ก็จะมีเป็น shower gel แล้วก็เป็นเกลือสปาให้นะคะ
อ่าฮะค่ะ
ได้ค่ะ slipper อยู่ด้านนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มินิบาร์ทางด้านนี้ค่ะ
โอเค
มินิบาร์ของเรานะคะก็จะมีเป็นน้ำชานะคะแล้วก็กาแฟที่ฟรีสามารถขอเพิ่มได้นะคะ
ค่ะ ชากาแฟฟรี
ส่ วนในตัวนี้ของเราก็จะมีราคาอยู่ตรงด้านนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเตยขออธิบาย map นิดนึงนะคะ
แบบค่ะได้ค่ะ
ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่วิลล่า39ถ้าจะลงไปที่ห้องอาหารก็สามารถเดินลงทางข้างๆตรงเมื่อกี้ได้เลยค่ะห้องอาหารของเราเป็น3ชั้นนะคะ
อ่าฮะ เดินลงได้เลย ค่ะ
ชั้นล่างเรียกว่า Sun ที่มีเป็นพวก coffee เบเกอรี่ค่ะแล้วก็มีสระว่ายน้ำให้
อ่าฮะ
relax มีสะพานไม้ให้ถ่ายรูปได้ค่ะ
โอเค
ส่วนชั้น2เรียกว่า Moon เป็นห้องอาหารหลักทานอาหารเช้ากลางวันแล้วก็ดินเนอร์อาหารเช้าจะเริ่มตั้งแต่6โมงค่ะถึง 11โมงนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
ส่วน Star ของเราก็จะเป็น rooftop bar ด้านบนก็สามารถนั่ง drink หรือว่าทานดินเนอร์ด้านบนก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ
ที่ห้องอาหารของเราก็เสิร์ฟตั้งแต่มีอาหารไทย food western food local food ก็มีเหมือนกัน
ซึ่งดูในแอปได้
ใช่ค่ะจะมีสมุด
โอเค
room service เพิ่มเติมทางด้านนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ใช่แล้วก็สระว่ายน้ำของเรามี2สระนะคะ
ค่ะ
มีสระนี้อยู่ตรงห้องอาหารแล้วก็สระส่วนกลางจะใหญ่กว่าฝั่งนี้นะคะ
ที่เดินต้องเดินไป
ใช่ตรงทาง beach ที่เตยบอกว่าเป็นทางลงไปถ้าเดิน
นะคะถ้าจะไปก็โทรหาโทรเรียกรถดีกว่า
ใช่เพราะว่าถ้าเดินมันค่อนข้างชันนิดนึงค่ะ
โอเคใช่ค่ะ
ที่ beach ของเราแล้วก็สระว่ายน้ำทั้งสองสระก็จะเปิดตั้งแต่7โมงเช้านะคะถึง6 โมงเย็นค่ะ
อ่าฮะ ได้ค่ะ
ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
มี จะสอบถามว่าถ้ามี guest มาหาเนี่ย
ค่ะ
มาหาทางในห้องนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้แต่ว่าอยู่ได้ไม่เกินเที่ยงคืนค่ะ
อ๋ออยู่ได้
แล้วก็ฝากใช่ค่ะต้องฝากบัตรประชาชนไว้ที่หน้าล็อบบี้ค่ะ
ต้องแลกบัตรด้านหน้าด้วยใช่ไหม
อ๋อโอเค
ตอนกลับก็ค่อยเอาออกไป
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะกระเป๋าได้ครบนะคะ
ครบค่ะ
ครบค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่ง
อ่าเปิดแล้ว ทุกครั้งอะฝนต้องเป็นคนเปิด โยโฮ เราจะอยู่ที่นี่3 คืนเลย3 คืนเลยค่ะ คือเป็นวิวที่แบบดีโคลด นี่คือที่ที่เราจะนอนคืนนี้นะคะ คือแบบดีมาก ใช้คำพูดนี้เลย
โอ้อย่างนี้ค่อยคุ้มนะที่จะ
ตอนนี้คือเป็น Star View วันนี้เรากินข้าวที่นี่ไหมไม่ต้องออกไปไหนแล้วเหนื่อย
เหนื่อยมากหน้าเหนื่อยมากอะตอนเนี้ย
ใช่ขออาบน้ำแต่งตัวสวยๆดีกว่านะคะ โอ้ยเราจะบอกว่าเป็นมุมห้องที่ดีมาก เย้ สวัสดีค่ะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะกับลีลาวดีนะคะพูลวิลล่าแอนด์สปา คือเข้ามาแบบอลังการมาก คือที่นี่ดีสุดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะคะว่าเป็นไง ที่ชอบที่สุดก็คือจริงๆเราแบกเตารีดมาจ้า ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกมีเตารีดแล้วค่ะ นี่เตารีดนะคะ ไม่เพียงแต่แค่เตารีดค่ะ มีอะไรรู้ป่ะ เตารีดผ้าจ้า โต๊ะรีดผ้านางก็มี work มากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะแบบ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นอะไรที่เวอร์วังอลังมาก ก่อนจะเข้าห้องน้ำได้นี่คือว่าต้องเสียพลังงานไปประมาณเดี๋ยวนับก่อนนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือมืดอยู่ มืดอยู่ ก่อนจะเข้าห้องน้ำต้องเลื่อนไงคะ เลื่อนค่ะ โชว์การเลื่อนนะคะ อันนี้คือหนึ่ง ไม่ต้องเลื่อนละ
ฝนเลื่อนยังไงวะ
มีทั้งหมด นี่เอาฝนเลื่อนให้ดูอ่ะ อันนี้ลง อันนี้ขึ้น บันไลละ โอ้โอ เดี๋ยวนะ แอบดูก่อน ตรงนี้คือมีสามันด้วยนะ มันเลื่อนไม่ขึ้นน่ะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปซ่อมก่อนนะจ๊ะทุกคน อ่างนี้คืนนี้เราก็จะนอนกันในอ่างนะคะ เดี๋ยวนะมันมีสองใบฟ้า อันนี้เป็นด้านนี้ ฟ้าปล่อยกัน เออเนาะ ไม่ได้นะ นี่ได้ละหนึ่ง อันนี้ก็คือจะเลื่อนขึ้นอย่างนี้ ข้างนอกคือเห็นวิวเลย
แต่อันนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกเจ้าหน้าที่เลย ไม่ได้นะ เราจะแบบไม่ให้เห็นอะไรไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชม เหมือนฟ้าจะดึงเราพัง
ดึงมากเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งขอแอบ ปล่อยมันติดอะไรอยู่สักอันโอเค เหมือนตัวอะไรติดโอเค ได้แล้ว ไม่พังค่ะ
นึกว่าทำของเขาพังแล้วใช่ไหม
ถือให้หน่อยนะคะ ประเทศไทย รวมเป็นชาติไทย เหมือนนางสาวธงชาตินะคะทุกคน สว่างไงคะ โอ้ย นี่คือกว่าจะได้ฉี่ ฉี่เสร็จแล้วก็ต้องมาสาวขึ้นด้วย นี่คือความอลังการงานสร้างยังไม่จบนะคะ นี่จ้า ตึงตึงตึง ตึง นี่คือสระว่ายน้ำนะคะที่เป็นของของเรา ชอบอะไรรู้ไหมเพื่อนเราชอบดอกปีบมากวันนี้เธอฉีดน้ำหอมดอกปีบจ้า ได้ดอกปีบทั้งต้นเป็นของขวัญเลยนะจ้าเป็นแบบรู้ดีเนาะดอกปีบ ดีจังเลยวู้ฮู้ เดี๋ยวเรายังไม่จบนะคะ
เปิดอีกฝั่ง
เราจะต้องทำให้มันจบ เราเหนื่อยกับการสาวมาก เหนื่อยมากเลย
ไปเปิดม่านเอาสิ
กับการรีฮะเปิดม่าน
เปิดม่านฝั่งนู้น
เราจะข้ามมาฝั่งนี้
เอา
เป็นธรรมดาของโรงแรมที่ดีนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าส้มที่มาจากประจวบเป็นหมันไปเลยค่ะ เพราะที่นี่มีส้มไม่กินด้วยนะแถมมะม่วงทั้งลูกค่ะจริงๆไปแอบเอาส้มมาจากประจวบคีรีขันธ์เนี่ยห่อที่สลัดดีมากๆเลยอย่าลืมมานะกับ ศิลาวดีนะคะพูลวิลล่าแอนด์สปานั่นเองเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกด้วยมีของให้เล่นเยอะแยะไปหมดเลยก็ตอนนี้พักผ่อนกันเนาะเหนื่อยมากเลยไปถ่ายรูปแข่งกับเด็กมานะไปแล้วบาย